บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอผ้าจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิว สายลมพัดปลิวด้วยความรัก โลกได้ประจักษ์ จดจำตำบลของหนู
ลุงแอดคะ หนูดีใจจริงค่ะ ที่หนูมีโอกาสได้เขียนจดหมาย มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ในตำบลของหนูให้ลุงฟัง เพื่อนๆของหนูชอบพูดถึงลุงแอดอยู่เสมอ ว่าเป็นทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียง และยังเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง เชิดชูให้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะลุงยังช่วยสนับสนุนกิจกรรมของสินค้าโอท็อปด้วย ลุงแอดพอจะทราบไหมคะ ว่าข้าวแตนเป็นขนมที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
จากข้าวเหนียวที่เป็นอาหารหลักของพวกหนู ได้นำมาทำเป็นข้าวแตน เพื่อหารายได้แก่ครอบครัวและตำบลของหนูค่ะ
ตำบลของหนู ชื่อตำบลเมืองเลน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านนิยมนำข้าวแตนไปใช้ในงานพิธีต่างๆ โดยเฉพาะการทำบุญถวายพระ
ข้าวแตนที่ชาวบ้านในตำบลของหนูทำก็จะนำมาถวายพระเนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษาค่ะ
ข้าวแตนเป็นขนมที่ทำได้ไม่ยากนัก มีเทคนิคไม่กี่อย่าง หนูก็พอจะทราบวิธีทำด้วยนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนบ้านหัวฝายของหนู จะมีชั่วโมงเรียนการทำข้าวแตน เพื่อให้นักเรียนได้รู้สึกภูมิใจผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตำบล และเป็นการสืบทอดความรู้ทางภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อน จนถึงยุคปัจจุบัน ลุงแอดคะ หนูมีบุคคลที่น่ายกย่องเชิดชูอยู่คนหนึ่ง ท่านได้คิดค้น และทำให้ข้าวแตนมีหลากหลายรสชาติ ท่านผู้นั้นคือป้าน้อย ป้าน้อยท่านคิดและพัฒนา พร้อมกับนำข้าวแตนเข้าไปอยู่ในสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สร้างชื่อเสียงให้ตำบลของหนูเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ปัจจุบันนี้ข้าวแตนสามารถเป็นได้ทั้งของฝากและของขวัญที่มอบให้กับผู้ใหญ่ เป็นขนมที่สามารถสื่อให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี รางวัลที่หนูได้รับ หนูจะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวแตน ให้เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ส่งออกไปขายยันต่างประเทศ สร้างรายได้เข้าประเทศ ยังเป็นการสร้างกำลังใจ และเพิ่มรายได้ให้คนในตำบลของหนูอีกด้วยค่ะ
จดจำตำบลของหนู